ประเทศจีนถูกล็อกดาวน์ ตลาดหุ้นจีนจะเป็นยังไง ยังน่าลงทุนอยู่ไหม วันนี้เรามาอัปเดตตลาด A-share จากมุมมองของบลจ.ไทยพาณิชย์ พร้อมทั้งกองทุน SCB A-share จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นจีน A-share นะคะ ปัจจัยแรกก็คือการระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 ค่ะ ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ทางรัฐบาลจีนเนี่ยได้ออกมาตรการ Zero COVID ซึ่งไม่ให้คนเข้าออกประเทศทำให้เกิดการยับยั้งเชื้อไว้ได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อการระบาดระลอกใหม่มา ประชากรของเขายังได้รับวัคซีนในสัดส่วนที่ไม่มากพอ ทำให้รัฐบาลจีนต้องออกมาตรการการล็อกดาวน์เมืองเซินเจิ้น ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจและเทคโนโลยีใหม่ของประเทศจีนค่ะ ซึ่งเมืองเซินเจิ้นนะคะก็มีประชากรสูงถึง 17.5 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ การล็อกดาวน์ครั้งนี้นะคะ ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงเป็นอย่างมากค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2563 ที่ประเทศจีนเนี่ยสั่งล็อกดาวน์ทั้งมณฑล ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เป็นมณฑลจี้หลินที่มีพรมแดนติดกับประเทศรัสเซียค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อปัจจัยที่2 sentiment ต่อสภาวะเศรษฐกิจจีนค่ะ เมื่อรัฐบาลจีนได้ออกมาตรการที่เข้มงวดและรัดกุมมากยิ่งขึ้น ทำให้หลาย ๆ ภาคธุรกิจขยับตัวได้ยากค่ะ อีกทั้งนะคะ สงครามที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศรัสเซียและยูเครน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรัสเซียและจีนทำให้จีนเสี่ยงที่จะถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติไปพร้อมกับรัสเซียด้วยค่ะ แต่ว่าประเทศจีนก็ได้ออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับสงครามในครั้งนี้ค่ะ ปัจจัยต่อมานะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาและจีนค่ะ ซึ่ง2ประเทศนี้ได้มีความขัดแย้งทางเศรษฐกิจกันมาอย่างยาวนานเลยค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางกลต.ของสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยชื่อบริษัทจีนอีกกว่า 5 บริษัทที่ไม่ปฏิบัติตามกฎ คือไม่ให้ตรวจสอบบัญชี และอาจถูกเพิกถอนจากตลาดสหรัฐอเมริกาได้ค่ะ เนื่องจากว่าไม่ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับเป็นเวลา 3 ปีติดต่อกันมาค่ะ และนี่เป็นอีกข้อหนึ่งจากทางสหรัฐอเมริกาที่อาจจะส่งผลต่อตลาดหุ้นจีน A-share ค่ะ หลังจากที่เราฟังปัจจัยด้านลบกันไปมากแล้วนะคะ เรามาฟังมุมมองจากผู้จัดการกองทุน Allianz China A-shares กันค่ะ ว่ามีมุมมองว่าอย่างไร ทาง Allianz นะคะ มองว่าการล็อกดาวน์ของประเทศจีนครั้งนี้นะคะ จะอยู่กับเราไม่นานค่ะ เนื่องจากว่าผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ของจีน ได้ออกมาพูดถึงนโยบายแผนงานการที่จะให้ประเทศจีนอยู่ร่วมกับไวรัสนี้ไปได้ และเปิดประเทศอย่างเร็วที่สุดค่ะ จากสภาวะสงครามของประเทศรัสเซียและยูเครน ทางผู้จัดการกองทุนได้มองว่าสงครามในยูเครนนะคะ ส่งผลกระทบในวงแคบและจำกัด จากการมองสถานการณ์แบบ base case คาดว่านโยบายทางการเงินและการคลังของประเทศจีน จะทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนได้ในระยะยาวค่ะ ซึ่งเป็นไปอย่างที่ผู้จัดการกองทุน Allianz China A-shares ได้คาดไว้นะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา ทางรัฐบาลจีนได้ออกมาประกาศที่จะรักษาเสถียรภาพตลาดทุน แถมยังสนับสนุนธุรกิจจีนในต่างประเทศด้วยค่ะ ทำให้หุ้นจีนนะคะ บวก 20% ขึ้นยกแผงค่ะ ตลาดฮั่งเส็งของฮ่องกงนะคะ บวกถึง 9% และเซี่ยงไฮ้บวก 4%ภายในไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ตลาด A-share นะคะ มีบริษัทจดทะเบียนกว่า 4,500 ล้านแห่ง มีมูลค่า Market Cap คิดเป็น 13.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ และยังคิดเป็น 65%ของหุ้นจีนทั้งหมดค่ะ ตลาด A-share นะคะ ประกอบด้วยหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กที่เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะ ประกอบไปด้วยใน sector ภาค IT ภาคการผลิต และนวัตกรรมต่างๆ ค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงกองทุน SCB A Share กันค่ะ กองทุนนี้เข้าไปลงทุนใน Master Fund Allianz China A Shares ค่ะ ปัจจัย 3 ข้อเลยที่ต้องเลือกลงทุนในกองนี้เลยนะคะ 1 ค่ะ กองนี้ได้ Morningstar ถึง 5 ดาวด้วยกันค่ะ 2. กองทุนนี้นะคะมีการคัดเลือกหุ้นรายตัวแบบ bottom up และบริหารแบบ active management ค่ะ และ 3 กองทุนนี้นะคะยังวิเคราะห์หุ้นรายตัวโดยคัดเลือกจากปัจจัยพื้นฐาน และคำนึงถึง sustainable growth ค่ะ กระบวนการคัดเลือกหุ้นแบบ high conviction ของเขานะคะ ให้ความสำคัญกับ 3 ข้อหลักๆ ค่ะ 1. Growth หรือการเติบโต จะเลือกหุ้นที่มี earning สูงกว่า GDP growth และ peer ค่ะ 2. Valuation หรือระดับราคา คือเขาเนี่ยชื่นชอบค่า PEG ที่น้อยกว่า 1 ค่ะ และ 3. Quality หรือคุณภาพ เลือกที่ชื่อเสียงของฝ่ายบริหารและคุณภาพของ Balance Sheet ค่ะ เรามาดูหุ้นเด่นๆ ในพอร์ตของ SCB A Shares กันค่ะ ตัวแรกนะคะ CATL ผู้ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมชั้นนำของโลกสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า การขยายกำลังการผลิตของบริษัทน่าจะสนับสนุนการเติบโตของกำไรในอนาคต 2. บริษัท Will Semiconductor เป็นบริษัทออกแบบเซมิคอนดักเตอร์ชั้นนำของจีน ซึ่งได้รับประโยชน์จาก Demand Center ภาพที่เพิ่มขึ้นในการใช้สมาร์ทโฟน และส่วนแบ่งการตลาดที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากต่างประเทศค่ะ บริษัทที่ 3 นะคะ ยุนหนาน Energy เป็นผู้ผลิต EV Separator รายใหญ่ที่สุดของจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนประกอบหลักแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ EV ได้รับประโยชน์จากความต้องการอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศค่ะ บริษัทที่ 4 ค่ะ ชานซี ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสุราขาวในมณฑลชานซีของจีน ซึ่งได้ร่วมมือกับ China Resources ผู้จัดจำหน่ายค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดของจีน เพื่อขยายการจำหน่ายไปยังส่วนอื่น ๆ ของประเทศ และบริษัทที่ 5 ค่ะ หวูเหลียงเย่ ผู้ผลิตสุราขาวชั้นนำของจีน จากแนวโน้มการบริโภคและการฟื้นตัวของตลาดสุรา ได้รับประโยชน์จากการปฏิรูป SOE ซึ่งช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพ การจัดจำหน่ายและผลกำไรของบริษัทค่ะ เรามาเทียบผลการดำเนินงานของกองทุนนี้กันค่ะ ผลการดำเนินงานของกองทุน Master Fund Allianz China A Share เมื่อเทียบกับดัชนี MSCI China A Onshore ค่ะ 6 เดือนนะคะทำได้อยู่ที่ 4.88% ในขณะที่ดัชนี MSCI ทำได้อยู่ที่ 4.26% 1 ปีนะคะทำได้อยู่ที่ 20.55%ในขณะที่ MSCI ทำได้อยู่ที่ 18.22%ค่ะ และผลการดำเนินงาน 3 ปีนะคะ Allianz China ทำได้อยู่ที่ 1.04% ในขณะที่ดัชนี MSCI ทำได้อยู่เพียง 19.61% ค่ะ และสำหรับกองทุน SCBASHARES นะคะ เพิ่งเปิดกองให้ลงทุนกันเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมาค่ะสำหรับผลการดำเนินงานย้อนหลังของกองนี้นะคะ 1 เดือนทำได้อยู่ที่ติดลบ 5.65% และ 3 เดือนทำได้อยู่ที่ติดลบ 18.8% ค่ะ ผลการดำเนินงานที่ติดลบอย่างนี้นะคะ เกิดจากความผันผวนในระยะสั้นของตลาดค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในการลงทุน และมองเห็นโอกาสและศักยภาพในการเติบโตของประเทศจีนในระยะยาวค่ะ กองทุนนี้นะคะ มีค่าธรรมเนียมกองทุนอยู่ที่ 1.5% ค่ะสำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดนะคะ ที่สนใจลงทุนในกองทุน SCBASHARES สามารถติดต่อหรือแอดไลน์มาขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ @Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้านสำหรับวันนี้มุกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ